สวัสดี FC แฟนช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ถุงเงินพารวยเนาะค่ะ จะพาไปตามตัวเลขแนวทาง คลิปนี้จะเป็นเลขของอาจารย์เต่านะคะ คลิปตัวเลขแนวทางของอาจารย์เต่านะคะ ขอขอบคุณพี่นนทิยานะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางของอาจารย์เต่ามาลงในช่องถุงเงินพารวยนะคะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เต่าเนาะค่ะเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางกับช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ เอามาลงตัวเลขแนวทางให้กับ FC ในช่อง รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกะพาชมบรรยากาศเนาะค่ะ พาชมบรรยากาศวัดเนาะค่ะเนาะ ที่เก่าเวลาเดิมเนาะค่ะ วัดโพธิ์นะคะ พามาเบิ่งพระนอนองค์ใหญ่นะคะ ที่อุโบสถวัดโพธิ์เนาะค่ะ โบสถ์หลังใหญ่เนาะค่ะเนาะ มีนักท่องเที่ยวมาเข้าชมเยอะเนาะค่ะ วัดโพธิ์เป็นวัดที่มีพระนอนองค์ใหญ่มากเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดได้มาเที่ยววัดโพธิ์เนาะค่ะ วัดโพธิ์นี่อยู่ข้างวัดพระแก้วเด้อค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวสนามหลวงเนาะค่ะ เขตนั่นจะมีนะคะ วัดพระแก้วในเขตสนามหลวงเนาะค่ะเนาะ ที่ข้างๆ ที่ใกล้กันที่สุดเนาะค่ะ ก็จะมีวัดพระแก้วนะคะ แล้วก็วัดโพธิ์ ศาลหลักเมืองนะคะ ถ้าเดินไปตรงด้านศาลากลางนะคะ ของกรุงเทพมหานครก็จะเป็นวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์ก็งามเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะได้ถ่ายคลิปมาลงให้ FC ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ เดี๋ยวถุงเงินพารวยมีเวลาได้ขึ้นไปทำบุญอยู่กรุงเทพฯ อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าถุงเงินพารวยก็จะเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งเนาะค่ะ ก็จะเดินสายเฮ็ดบุญประจำเนาะค่ะเนาะ เดินสายทำบุญไหว้พระนะคะ ตามวัดต่างๆ เนาะค่ะ ก็จะเอารายชื่อลูกดวงแน่ประมาณนี้เนาะค่ะ ไป ไปทำเนาะค่ะ ไปทำให้กับลูกดวงเนาะค่ะ ที่วัดนั้นวัดนี้เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากถุงเงินพารวย ถ้าได้เข้ากรุงเทพฯ ถุงเงินพารวยเน้นวัดสายมูเนาะค่ะ ก็จะไปไหว้นะคะ ก็ไหว้ศาลตาแผ่นดิน ศาลปู่ตานะคะ ศาลตาแผ่นดิน ศาลปู่ตาอยู่ใกล้ๆ กับปากคลองตลาดนะคะ อยู่ใน สน. นะคะ อยู่ใน สน. เลยเนาะค่ะเนาะ อยู่ติดกับปากคลองตลาดนะคะ เป็นศาลตาแผ่นดิน ถ้าผู้ใดอยากจะให้ลูกสอบราชการ เกี่ยวกับราชการเลยเนาะค่ะ ต้องไปไหว้ศาลตาแผ่นดินนะคะ ที่ สน. ราชวังนะคะ ที่ สน. ราชวังเนาะค่ะเนาะ ไปง่ายไปสะดวกเนาะค่ะ นั่งรถไฟฟ้า MRT ไปลงที่สนามชัยเขตนะคะ ประตู 3 ก็จะถึงเลยเนาะค่ะเนาะ ก็จะถึงเลยนะคะ นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ผู้ใดสะดวกจดเนาะค่ะเนาะ ใครสะดวกจดตัวเลขของอาจารย์เต่านะคะ งวดวันที่ 16 ตุลา 67 บนล่าง เลขสามโตเพิ่นให้มาสองคู่ เลขสองโตเพิ่นให้มาทั้งเบิดห้าคู่เนาะค่ะ สามโตจับให้อยู่ที่ 854 478 สองโต 78 64 17 15 85 เพิ่นเน้นอยู่ที่ เพิ่นเน้น 15 เนาะค่ะเนาะ สามโตเพิ่นเน้นที่ 478 สามโตเพิ่นเน้นอยู่ 478 ผู้ใดมักตัวเน้นเพิ่นก็จัดได้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักตัวเลขที่เพิ่นเน้น เพิ่นเน้น 15 เนาะค่ะ เน้น 15 สามตัวเน้นที่ 478 บนล่างเด้อค่ะ คลิปนี้จะเป็นบนล่างนะคะ บนล่างกลับด้วย ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เราสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ ผู้ใดมักกะไปหยิบจับฉลากลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะคะ ใครชอบก็จัดได้นะคะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่าน ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ผู้ใดมักตัวเลขแนวทางอาจารย์เต่ากะค่อยแคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ ใครสะดวกจดก็จดได้เลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถุงเงินพารวยบอกไปแล้วนะคะ ผู้ใดรอแคปกะค่อยรอแคปเลยเนาะค่ะเนาะ ใครรอแคปเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้แคปนะคะ เดี๋ยวจะเว้าเรื่องสายมูเนาะค่ะเนาะ ใครที่อยากให้ลูกสอบราชการนะคะ ให้นะคะ ให้ไปดูนะคะ สอบราชการให้ไปดูนะคะ ไปไหว้ศาลปู่ตา คือศาลตาแผ่นดิน โยกย้ายงานหรือเลื่อนตำแหน่ง อยากได้ตำแหน่งนะคะ ให้ไปดูนะคะ ไปไหว้ศาลตาแผ่นดินนะคะ เดี๋ยวถุงเงินพารวยมีโอกาส เดี๋ยวถุงเงินพารวยจะไปถ่ายคลิปนะคะ มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ถ้าใครทำกิจการหรืออะไรที่อยากให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ต้องข้ามไปที่วัดระฆังนะคะ จะมีระฆังใหญ่อยู่นั่นเนาะค่ะ อยู่ติดกับท่าน้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงนั้น ถ้าผู้ใดไปต้องได้ไปเคาะระฆังเนาะค่ะ ไปให้ถึง เข้าไปไหว้พระ ไหว้เสร็จเข้าไปไหว้พระในโบสถ์นะคะ หลังจากออกมาขากลับ ต้องไปเคาะระฆังเด้อค่ะ ต้องไปเคาะระฆังนะคะ บอกได้เลยว่าสายมูไม่ควรพลาด สายมูบ่ควรพลาดเด้อค่ะเด้อ หรือผู้ใดติดขัดเนาะค่ะเนาะ ใครที่ติดขัดซื้อเลขไม่เคยได้นะคะ เฉียดหน้าเฉียดหลังเนาะค่ะ ก็ลองไปทำนะคะ จุดธูป 16 ดอก จุดธูป 16 ดอกนะคะ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าเฮ็ดแบบใดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็เข้ามาทักหาถุงเงินพารวยได้เนาะค่ะ ที่ WLK 246 WLK 246 หรือเบอร์โทรเนาะค่ะ โทรสายตรงได้ที่ 094 652 8893 ถ้าผู้ใดสนใจอยากเบิ่งดวงเนาะค่ะ ติดขัดแก้ไขนะคะ แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า เงินเทวดานะคะ เงินที่ได้มาจากโชคลาภจะเป็นเงินเทวดา ไม่มีใครที่จะรวยพร้อมกัน บ่มีผู้ใดดอกค่ะ ที่จะรวยพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ บางทีเฮาตามเจ้านี้เข้ามาตลอดเนาะค่ะ พอถึงเฮามาเห็น เฮากะว่าจะตามก็ไม่ถูก บางทีก็มีติดขัดนะคะ ต้องแก้ไขที่ดวงนะคะ แก้ไขที่ดวงเราด้วย ติดขัดมีปัญหาตรงใดเนาะค่ะ ถ้ายังไม่อยากเปิดดวงนะคะ ก็ลองจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้งนะคะ หรือไหว้เจ้าที่กลางบ้านเนาะค่ะ ใครที่ยังไม่เคยไหว้เจ้าที่กลางบ้าน ลองดูนะคะ ไหว้เจ้าที่กลางบ้าน ใช้ข้าวสวยหนึ่งถ้วย ไข่ไก่หนึ่งฟอง ธูปเจ็ดดอก ธูปเจ็ดดอก เทียนขาวหนึ่งเล่มนะคะ ลองดูนะคะ ไหว้กลางบ้านนะคะ ไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะ เปิดประตูบ้านแล้วให้เราหันหลังออกหน้าบ้าน หันหน้าเข้าในบ้านนะคะ แล้วไหว้อยู่กลางบ้าน ตั้งโต๊ะนะคะ ตั้งโต๊ะแล้วปูผ้าขาว ใช้แค่ข้าวสวยหนึ่งถ้วย ไข่ไก่หนึ่งฟอง ไข่ต้มสุกนะคะ ไข่ต้มสุกหนึ่งฟอง เทียนขาวหนึ่งเล่ม ธูปเจ็ดดอก ลองทำดูค่ะ บางคนที่ซื้อหวยไม่เคยถูกเลย ลองทำดูนะคะ บางทีไปหาไหว้พระทุกที่นะคะ ไหว้พระทุกที่ ขอทุกที่ ก็ยังไม่ได้นะคะ บางทีติดอยู่ที่บ้านเรานี่แหละค่ะ ติดอยู่ที่บ้านเรา เท่ากับว่า พระในบ้าน พระอรหันต์เรายังไม่ดูแลเลย แล้วเราจะเที่ยวไปหา ขอบุญกับใครเล่านะคะ พระพุฒาจารย์โตท่านเคยบอกไว้นะคะ ท่านเคยบอกไว้ กะอยากบอกให้ FC ทุกคนได้ฟังเนาะค่ะ แล้วเอาไปปรับเปลี่ยนดูนะคะ หรือใครที่ยังไม่เคยจุดธูปเก้าดอก 9 วัน ลองดูนะคะ จุดธูปไหว้พระแม่ธรณีเก้าดอก 9 วัน เดี๋ยวคลิปหน้าถุงเงินพารวยจะเอามาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ถ้าเรามีบุญวาสนาต่อกัน ทุกคนจะได้ยินและได้เห็นคลิปที่ถุงเงินพารวยพูดให้ฟังนะคะ คลิปของไหว้พระแม่ธรณีนะคะ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังว่าไหว้แบบไหนแล้วทำอย่างไร แล้วให้ทุกคนไปทำตามนะคะ เพราะว่าลูกดวงของถุงเงินพารวยสำเร็จเยอะมากกับชุดที่ไหว้พระแม่ธรณีใช้ธูปเก้าดอกตอนเย็นนะคะ ไม่ให้เกินเที่ยงคืน 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ไม่ให้เกินเที่ยงคืน จุดให้ครบเก้าดอก ถ้าวันไหนขาดต้องเริ่มใหม่ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวถุงเงินจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็อยากให้ FC ถูกกันเนาะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วกะขอฝาก FC นะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ